สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ใหญ่เอ็กบ้านสวนนะคะ วันนี้แม่ใหญ่เอ็กบ้านสวนนะคะ จะมาปลูกลิ้นมังกรแคระนะคะเขาบอกว่านี่เป็นลิ้นมังกรแคระ แขบใบข้างใบก็จะเป็นสีขาวออกเหลืองๆนะคะ ซึ่งแม่ใหญ่เอ็กก็เพิ่งจะเคยเห็นนะคะ วันนี้เนี่ย ได้มา เขาเอาให้ใบนี้ใบเหี่ยวแล้วก็ต้องดึงออกนะคะ ที่เคยได้นั่นก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ ต้นนี้เห็นสวยดีได้มาหนึ่งต้นนะคะ ก็จะมาปลูกขยายพันธุ์นะคะ ดูแล้วก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมีนี่ที่แม่ใหญ่แอ๊กเคยปลูกเมื่อก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสีเขียวๆนะเป็นไม้ฟอกอากาศนะ สามารถที่จะปลูกประดับบ้านทั้งข้างนอกข้างในได้นะคะ อันนี้ปลูกมาแล้ว ทนทานมากนะคะ สามารถที่จะขยาย พันธุ์ทางการปลูกเป็นต้นแบบนี้ หรือไม่ก็ปักชำเป็นใบนะ ดึงใบออกมาปักชำได้นะคะ นี่ปลูกไว้นานแล้วนะ สวยน่ารักมากนะคะ ชอบเอาไปวาง ตกแต่งให้สวยๆ แล้วก็วางบนโต๊ะอาหารที่ไหนที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะคะนี่เอาไปวางในห้องนอนก็ได้นะคะ อันนี้เอามาให้ชมเปรียบเทียบกันนะคะ รู้สึกว่าตัวนี้จะใหญ่กว่าเลยนะคะเขา ที่ได้มานะคะ ไปทานก๋วยเตี๋ยวมาเขาเอาให้นะคะ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ก็จะเอามาลองปลูกลองดูนี่แบบเนี้ย ต่างกันไหม ต่างกันที่สีนะคะ เดี๋ยวไปชมกันปลูกกันเลยนะคะ ใช้ดินเดิมที่เหลือนะคะ อันเนี้ย ใช้ดินเดิมที่เหลือ ก็จะใช้กระถางเล็กๆขนาดนี้นะคะ ใส่ดินเข้าไปนะคะ มองเห็นไหม ใส่ดินเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็เจาะดินใส่เพิ่ม ปักเข้าไปเลยง่ายๆนะคะ ปลูกเขาบอกว่าปลูกไม่นานก็ขยายกอจะแตกหน่อออกมาเร็วมากนะคะ ไปเห็นที่เขาเอาให้ก็แตกกอเร็วมากเลยนะคะ ปลูกใหม่ๆก็อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะคะ เอาวางไว้ในที่ร่มก่อน เดี๋ยวอันนี้จะเติมดินเข้าไปอีกนิดนึง เพราะว่า ดินมันเหลือน้อยแล้วช่วงที่ฝนตกนะมันก็กระเด็น น้ำเซาะ ดินกระเด็นออกหมดเลยนะคะ นี่ แม่ใหญ่เอกบ้านสวนก็หามาปลูกประดับบ้านนะคะ ใครชอบก็ ลองหามาดูนะคะ ต้นไม้แบบนี้มันสามารถที่จะ ปลูกแล้วช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ที่น่าหามาปลูกเห็นไหม นี่ สวยนะ เอาดินใส่แล้ว เป็นต้นไม้ที่เขาไม่ชอบน้ำมากนะ แต่ก็ชอบความชื้นนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำมารด เดี๋ยวจะย้ายไปไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ก็จะเอามาวางไว้กับเพื่อนๆอยู่แถวนี้แหละนะคะ วางใต้ชายคา แดดร่มรำไรนะคะ ไม่ให้โดนแสงแดดนะ ก็จะเอาน้ำธรรมดามาลดก่อนเพราะว่าเขายังไม่ติดนะคะ อันนี้เป็นน้ำฝนนะคะ เสร็จแล้ววางไว้ในที่ร่มเลยค่ะ เห็นไหมการปลูกไม้ประดับไม่ยากเลยนะ เพียงเรามีต้นไม้ นะ ก็ใช้ดินธรรมดานี่แหละปลูกนะคะ อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยเพราะเขายังไม่ติดให้เลี้ยงตัวได้ค่อยใส่นะคะ ปุ๋ยอยู่ที่บ้านสวนส่วนมากก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่กับแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนคลิปต่อไปค่ะ